สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในรายวิชาศิลปะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสร้างสรรค์ผลงานโดยการใช้เส้นค่ะ ประเภทของเส้นในงานศิลปะเนี่ยจะมีหลากหลายด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้กันค่ะ เส้นตรงนะคะ จะมีทั้งเส้นตรงแนวนอน เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวเฉียง เส้นโค้ง เส้นหยัก เส้นประนะคะ เส้นโค้งกระจาย เส้นไร้ทิศทาง มีอีกหลายแบบเลยนะคะ วันนี้นะคะในตัวอย่างนะคะ เราจะสร้างสรรค์ผลงานด้วยการใช้เส้นโค้งค่ะ เส้นโค้งนะคะ จะให้ความรู้สึกถึงความนุ่มนวลอ่อนโยน ความเป็นธรรมชาติ และก็ความเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่อง เส้นโค้งสามารถใช้เพื่อสร้างความรู้สึกของการเคลื่อนที่ หรือการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ในงานทัศนศิลป์ได้นะคะ สีที่เราเลือกใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นสีเมจิกค่ะ สีเมจิกเราจะหยิบมาใช้เฉพาะสีโทนเย็นนะคะ เด็กๆนะคะ เริ่มวาดเส้นโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็จุดตามเส้นโค้ง หลังจากนั้นเราจะลากเส้นโค้งจากจุดที่เราได้จุดไว้นะคะ ทั้งด้านข้างนะคะ ด้านซ้ายด้านขวา แล้วเราก็ลากเส้นโค้งผ่านจุดตัดนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็มาร์กจุดไว้ แล้วก็ลากเส้นโค้ง เส้นโค้ง เส้นโค้งแบบนี้ เด็กๆทำไปให้เต็มแผ่นนะคะ เมื่อเราได้โทนสีเขียวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีเป็นการใช้สีน้ำเงินนะคะ เราลากเส้นโค้งเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราใช้เฉพาะเส้นโค้งนะคะ แล้วก็ลากเส้นด้านข้างนะคะ ซ้ายขวา ต่อไปเราจะใช้สีฟ้าค่ะ สีต่อไปนะคะ เราใช้เป็นสีเขียวเข้มค่ะ สีสุดท้ายที่เราเลือกมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือสีเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้สีเหลืองนะคะ ระบาย เดี๋ยวเราจะใช้สีเหลืองนะคะ ขีดเส้นให้เต็มทั่วทั้งแผ่นเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ด้วยเส้นโค้ง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ